ผมดันบังเอิญเจอแม่บังออนสวยเหมือนนางเอกละครหัวใจมันสั่นมันคลอนไม่ต้องการใคร
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่วงภาษาไทยน่ารู้กับครูน้ำฝนค่ะ เด็กๆสงสัยกันใช่ไหมคะว่าวันนี้ครูมาทำอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้นะคะครูจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับวิชาภาษาไทยนะคะ ในเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนนั่นเองค่ะ เรามาพบกับเครื่องหมายแรกกันเลยนะคะ คือเครื่องหมายจุลภาคค่ะ เครื่องหมายจุลภาคนะคะ เป็นเครื่องหมายที่เอาไว้ใช้คั่นคำหรือข้อความ หรือใช้คั่นตัวเลขก็ได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น มาดูที่เครื่องหมายต่อไปกันเลยนะคะ คือเครื่องหมายสัญญาประกาศค่ะ เครื่องหมายสัญญาประกาศนะคะ เป็นเครื่องหมายที่เอาไว้ใช้ขีดเส้นใต้ เพื่อเน้นคำหรือข้อความให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะมาดูเครื่องหมายอัศเจรีค่ะ เครื่องหมายอัศเจรีหรือที่เด็กๆรู้จักกันในชื่อของเครื่องหมายตกใจนะคะ เครื่องหมายอัศเจรีนะคะ จะเป็นเครื่องหมายที่อยู่หลังคำอุทาน หรือข้อความที่มีลักษณะคล้ายคำอุทานนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เครื่องหมายอัญประกาศนะคะ เครื่องหมายอัญประกาศมีไว้ใช้เขียนคล่องคำข้อความหรือคล่องบทสนทนา มีตัวอย่างดังต่อไปนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เครื่องหมายบุพสัญญานะคะ เป็นเครื่องหมายที่เราเอาไว้ใช้เขียนเหนือบรรทัดขึ้นไปนะคะ เพื่อที่เราจะไม่ต้องเขียนคำนั้นซ้ำกันนะคะ ตัวอย่างเช่น ปากกา อ่านว่าปากกา ในบรรทัดต่อไปนะคะ เราไม่ต้องเขียนคำว่าอ่านว่าอีกนะคะ มาดูที่เครื่องหมายต่อไปกันเลยนะคะ คือเครื่องหมายไปยาน้อยนะคะ เครื่องหมายไปยาน้อยมีไว้ใช้เพื่อเขียนย่อคำหรือคำที่มีต่อไปอีกมากนะคะ เช่น กรุงเทพนะคะ เราจะอ่านเป็นว่ากรุงเทพมหานคร และคำว่าโปรดเกล้านะคะ เราจะอ่านเป็นเป็นคำว่าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนั่นเองค่ะ เครื่องหมายทับนะคะ เครื่องหมายทับมีไว้ใช้เพื่อคั่นตัวเลขหรือคั่นวันเดือนปีนะคะ เช่น บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับห้าหก ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูไม้ยมกนะคะ เครื่องหมายไม้ยมกนะคะ เป็นเครื่องหมายที่เอาไว้ใช้ซ้ำคำหรือวลีนะคะ เช่นคำว่า เด็กๆ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ ต่อไปเรามาดูเครื่องหมายไปรยานใหญ่กันนะคะ เครื่องหมายไปรยานใหญ่เป็นเครื่องหมายที่เอาไว้ใช้หลังข้อความที่มีไปอีกมากนะคะ เช่น ผลไม้ในประเทศไทยมีหลากหลายชนิด อาทิ มะม่วง ทุเรียน องุ่น และเราจะใส่เครื่องหมายไปรยานใหญ่อยู่หลังข้อความนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เครื่องหมายมหัพภาค เครื่องหมายมหัพภาคนะคะ เป็นเครื่องหมายที่ใช้แสดงทศนิยม คำย่อ หรือแสดงเวลาค่ะ ตัวอย่างเช่น ดอจุด ชอจุด หรือที่เราอ่านว่าเด็กชายนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูเครื่องหมายปรัชนีค่ะ หรือที่เรารู้จักกันในเครื่องหมายคำถามนะคะ เครื่องหมายปรัชนีมีไว้ใช้แสดงประโยคที่เป็นคำถาม หรือในทางคณิตศาสตร์ที่เป็นโจทย์คณิตศาสตร์นะคะ เช่น เธอจะไปไหนแล้วเราก็จะใช้เครื่องหมายปรัชนีไว้ข้างหลังประโยคนั่นเองค่ะ เรามาดูที่เครื่องหมายถัดไปกันเลยนะคะ คือเครื่องหมายณขลิขิตนั่นเองค่ะ เครื่องหมายณขลิขิตนะคะ เป็นเครื่องหมายที่เอาไว้แสดงหัวข้อที่เป็นตัวเลขหรือตัวอักษร หรือข้อความที่เราต้องการอธิบายเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เช่น เก้า ลบ วงเล็บเปิด เจ็ดสิบหก บวก ห้าสิบสี่ วงเล็บปิด เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เราก็ได้รู้จักเครื่องหมายวรรคตอนและวิธีการใช้กันไปแล้วนะคะ หวังว่าเด็กๆจะสามารถนำเครื่องหมายเหล่านี้ไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ไม่ก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากหนีฝนพรำไปกอดเธอ